วันนี้ก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วที่เราจะมานะครับ ก็จะเห็นชายหาดของเกาะ เราก็ขึ้นมาสู่จุดสูงสุดของเกาะห้องแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะผักเบี้ยนะครับ ก็แวะเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวจะออกเดินทางไปสู่เกาะอื่น เมื่อสักครู่เราก็ไปแวะที่เกาะห้องนะครับ ก็เกาะห้องแต่น่าเสียดายนะครับ น้ำลดลงเยอะนะครับเรือเข้าไปได้นิดเดียวนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูภาพบรรยากาศภายใน เกาะผักเบี้ยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยววันนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ในโซนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซน ว่ายน้ำเล่นน้ำกันนะครับ แล้วก็จะมีทุ่นลอยเนี่ยเป็นการกั้นขอบเขตนะครับ ว่าสามารถเล่นน้ำได้ระยะแค่นี้นะครับ ส่วนเรือเนี่ยก็จะจอดด้านข้างเนี่ยครับ นอกออกไปนอกจากทุ่นนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอันนี้จะมีสองฝั่งจะมีสันทรายเนี่ยกั้นระหว่างเกาะอยู่นะฮะเกาะ อยู่ สามารถจะเดินผ่านได้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าตรงนี้นะครับ กรณีน้ำขึ้นนะฮะก็จะท่วมสันทรายนี้เลยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับทะเลแหวกนะครับ ก็ด้านนี้ก็สามารถจะเล่นน้ำได้นะครับ น้ำก็ใสๆนะครับ สวยงามเลยนะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะมีมุมต่างๆให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ถ่ายทอด ตรงนี้ก็จะมีแลนด์มาร์คที่เป็นลักษณะนะครับ ชิงช้านะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป แล้วก็มาดูทางฝั่งหนึ่งนะครับ ทางอีกฝั่งตรงนี้นะครับ ถ้าเดินเข้ามา จากป้ายเนี่ย ก็จะเห็นมีเรือนักท่องเที่ยวจอดอยู่ เยอะแยะนะครับ ก็เป็นโซนสามารถจะเล่นน้ำได้เหมือนกันนะครับ โซนนี้นะครับ แต่ โซนที่นิยมเล่นน้ำก็ที่เห็นนักท่องเที่ยวเยอะมากที่สุดก็คือโซนเมื่อกี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนะครับ ไว้นั่งพักนะฮะ กรณีที่ไม่อยากจะเล่นน้ำอยากพาดูลูกหลานเล่นน้ำก็สามารถจะมานั่งพักในใต้ร่มเงาตรงนี้นะครับ ส่วนร้านสวัสดิการนะครับ ตอนนี้ ไม่มีจำหน่ายนะครับ เขียนว่าสวัสดิการแล้วก็รูป <laughs> ซ่อมนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจัดจำหน่ายนะเกาะแห่งนี้นะครับ ส่วนห้องน้ำจะมีไหมเอ่ยเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ในส่วนบนเกาะนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับ อยู่ด้านตรงนี้นะฮะถ้าอยู่จากป้ายถ้าหันหน้าเข้าป้ายก็อยู่ด้านขวามือ ก็จะเดินมาแล้วก็จะเห็นเป็นห้องน้ำไว้บริการด้วยนะครับ ก็โดยรวมก็ตรงนี้ก็เป็นสถานที่เล่นน้ำเป็นเกาะเล็กๆที่ น่าเล่นน้ำแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีนักท่องเที่ยว ในการที่นิยมจะมาเที่ยวนะครับ ใน สถานที่แห่งนี้สำหรับกรุ๊ปทัวร์วันนี้เรามาด้วยทัวร์เกาะห้องนะครับ หมู่เกาะห้อง นะครับ ก็อันนี้เป็นสถานที่แห่งที่2ที่เราได้เข้ามาเที่ยวนะครับ สำหรับแพ็กเกจทัวร์นี้ส่วน เกาะส่วนที่เหลือจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตาม เราไป ในตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะเหลาลาดิงนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะ เป็นเกาะเล็กๆที่ มี หาดเล็กๆไว้สำหรับเล่นนะครับ นักท่องเที่ยววันนี้ก็มาเยอะนะครับ มี ชิงช้าให้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็สภาพ หาดตรงนี้ก็จะเป็นหาดเล็กๆนะครับ แต่มีนักท่องเที่ยวมาลงและมาแวะเล่นน้ำถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็เรือที่เข้ามาณตอนนี้ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็มุม ตรงนี้ก็จะดูแล้วสวยงามเนื่องจากมันจะเป็นลักษณะช่องนะครับ ขนาบกันระหว่างสองเขานะครับ แล้วก็นะครับมีทั้งเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็จะเป็นเรือ ไม้ ลำใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มุมนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็ชอบมาถ่ายรูปนะครับ เพราะจะเห็นวิวต้นมะพร้าวสองขนาบแล้วก็เห็นช่อง ของชายหาดนี้นะครับ ใครอยู่โซนต้นมะพร้าวนี้ก็ระวังนะครับ ก็มีป้ายเตือนนะครับว่าให้ระวังมะพร้าวตกใส่หัวนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับ ก็จะเดินไปทางนี้นะฮะก็นะฮะจะมีห้องน้ำไว้บริการ ก็มีแยกห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับ ก็แบ่งออกเป็นโซนนะครับที่ตามที่เราเดินมานะครับ ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเส้นทางตรงนี้ที่เดิน มีทางให้เดินเนี่ยจะเป็นเส้นทางไปณจุดไหนนะครับ เส้นทางที่เดินมานะครับ มันจะเดินทะลุออกมาเป็นฝั่งทะเล อีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มี เรือนะครับ จอด อยู่2ลำนะครับ มาจอดอยู่ที่ณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนชายหาดแต่ตรงนี้ก็ไม่มีใครมาท่องเที่ยวณจุดตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกับชายหาดนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นถ้ำนะครับ ถ้ำสามารถที่จะลอดนะครับลอดระห่างระหว่างกันนะครับ ก็เข้าทางนี้ แล้วก็ มาออกทางนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าภายในถ้ำจะเป็นยังไงนะครับ ก็มีเด็กน้อยๆนะครับมาเล่นในโซนตรงนี้ ลองไปดูนะครับอุโมงค์ถ้ำจะเป็นยังไง ลองเข้าไปดู โอเค โอ้ เป็นถ้ำแคบๆ สามารถที่จะลองมาลอดเล่นดูนะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ นะครับ สั้นๆ ระยะสั้นๆนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็แป๊บเดียวก็ออกมาแล้วนะครับ โอเค ออกมาก็เจอชายหาดของเกาะเลยนะครับ ก็วิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูโซนด้านข้างนะครับ สำหรับจุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนที่อนุญาตให้เล่นน้ำได้นะครับ ในแนวทุ่นที่ลอยเอาไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว เนื่องจากหาดมันค่อนข้างจะแคบ ดูไม่เหมาะกับปริมาณนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะครับ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยหลากหลาย และตรงนี้นะครับก็จะมีปลานะครับ ปลาทะเลนะฮะแหวกว่ายอยู่ณโซนตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับเกาะนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกาะถัดไปว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนสำหรับทัวร์หมู่เกาะห้องนะครับ ในส่วนของเกาะห้องเนี้ยครับ ก็จะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวไว้ให้บริการด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของโซนของการบริการอาหารนะครับ อาหารและเครื่องดื่มนะครับ เหมือนกับเกาะที่เราไปเที่ยวทั่วๆไปนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะมีทั้งชุด ของที่ระลึกด้วยนะครับ แล้วก็พวกเสื่อพวกอะไรที่สามารถจะซื้อออกไปปูนั่งบริเวณชายหาดนะครับ อาหารก็จะเป็นในเรื่องของมีข้าวโพด มีผลไม้ น้ำอัดลม น้ำมะพร้าว ขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับ ไว้ให้บริการ แล้วด้านขวามือเนี้ยก็จะเป็นโซนเอาไว้นั่งรับประทานอาหารนะครับ ซึ่งในจุดรับประทานอาหารเนี่ยก็จะมีอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับ จุดที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ยจะมีจุดอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้าน ซ้ายมือนะครับที่นะครับจะเป็นจุดที่ลงเรือแล้วก็มีเส้นทางเดิน ศึกษาธรรมชาตินะครับ มี ตรงที่เราอยู่ตรงนี้เป็นตรงบริการอาหารและเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นก็เป็นสุขาแล้วก็จะมีจุดเดินขึ้นเขาไปยังจุดชมวิวสำหรับหาดเนี่ย กิจกรรมเนี่ย ทางด้านชายหาดก็จะมีพายเรือคายักแล้วก็ว่ายน้ำแล้วก็ดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นนะครับ แล้วเรามาดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโซนที่ใช้สำหรับนั่งรับประทานอาหารนะครับ ก่อนถึงโซนตรงนี้เราจะเดินผ่านนะครับสำนักงานนะครับ สำนักงานเกาะห้อง ในโซนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับ รับประทานอาหารเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีในส่วนตรงนี้ นะครับ ก็ดูแล้วนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีการไว้ สถานที่ไว้บริการนักท่องเที่ยวได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ เพราะว่ามีที่นั่ง มีที่พักผ่อน มีโต๊ะ มี สภาพแวดล้อมที่เป็นต้นไม้ แล้วก็มีธรรมชาติที่ร่มรื่นมากนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ลงไปเล่นน้ำก็สามารถที่จะ นั่งพักบริเวณนี้ได้นะครับ ก็ถ้าเนี่ยทางที่เราจะขึ้นไปจุดชมวิวนะครับ เกาะห้อง360 นะครับ เดินไปอีก 160 เมตรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเดินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นกันนะครับ ว่าทางขึ้นตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เดินมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่ามี แจ้งว่าทางเข้าไปห้องน้ำนะครับ เดินมาสุด ชายหาดด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะถึง จุด ชมวิว 360 องศา หนึ่งเดียวในอันดามันนะครับ ก็จะมาถึงแล้วก็จะเป็นบันไดขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ขั้นนะในป้ายนี้เขาจะเขียนว่า จุดชมวิวยอดเขาของเกาะห้องเนี่ยสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 109 เมตรนะครับ เส้นทางมีระยะทาง 239 เมตรนะครับ ในระยะทางนี้ เดินทางประมาณ 45 นาทีนะครับ ก็สามารถที่จะ ชมวิว 360 องศาได้เลยนะครับ คิดว่าแต่ละจุดก็คงจะมีจุดชมวิวแต่ละ เส้นทางแต่ละช่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดต ต่อไปนะครับ ขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับก็ นะครับ จะเป็น ลาน กว้างๆนะครับที่เอาไว้ชมวิว หรือพักผ่อนนะครับ ก็ จะฟังจากเสียงดูนะครับว่า ใช้พลังงานค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับว่า กว่าจะขึ้นมาณจุดนี้ได้ ก็เอาหอบเลยแล้วกันนะครับ ก็ใครจะขึ้นมาจุดชมวิว 360 องศาเนี่ยนะครับ ควรจะนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรงนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่า เนื่องจาก นะครับต้องใช้พละกำลังในการที่จะขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ข้าวที่รับประทาน เมื่อสักครู่นี้อาจจะยังไม่ย่อย <laughs> ยังไม่ได้ให้พลังงานนะครับ ก็อันนี้เป็นจุดพักจุดที่1นะครับที่เราจะ มาพัก ซึ่งจุดพักจุดที่1เนี่ยมันก็จะมีป้ายนะครับ ในเรื่องของ สัตว์ต่างๆที่จะพบเจอณจุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของ นกเหยี่ยวนะฮะอันนี้นกเหยี่ยวแดงนะครับ อาจจะป้ายอาจจะไม่เห็นไม่ชัดนะครับ ก็คือนกเหยี่ยวแดงนะครับ มีลำตัวสีน้ำตาลแดงสดใส ตัดกับหัวและอก ขาวมีขีดดำขณะที่บิน ปีกจะกางออกนะฮะก็จะมีรายละเอียดนะครับ ว่านกแดงมีลักษณะอย่างไร ผมไม่ขออ่านแล้วกันเนาะ ก็ให้รู้แล้วกันว่า ในตรงนี้จะพบสัตว์ประเภทอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ขึ้นบันไดเหล็ก ขึ้นไปอีกนะฮะ ก็มีความสูงชันนะครับเดี๋ยว ผมจะแผนกล้องให้ดูนะครับ อ่ะโอเคเห็นไหมครับว่ามีความสูง ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเดี๋ยวจะอัปเดตจุดชมวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ พูดเองก็ได้นะครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวจุดที่2นะครับ ก็ที่เราจะขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดชมวิว ในมุมถัดไปนะครับว่า จะมี เป็นแบบไหนนะครับ นะครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวจุดที่3ของการขึ้นมาดูจุดชมวิวของ เกาะห้องนะครับ ก็จะเห็น ดูมุม ด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นทันทีว่า ก็มุมกว้าง ใหญ่นะครับ เราก็ขึ้นมาสู่จุดสูงสุดของ เขาของเกาะห้องแล้วนะครับ ก็วิวทิวทัศน์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับ 360 องศาอย่างที่ ได้ระบุไว้นะครับ ก็จะเห็นหลายๆมุมเลยนะครับ ก็ งดงามสวยงามนะครับ แต่แดดร้อนไปนิด แนะนำให้ขึ้นช่วงเวลาเช้าหรือ เย็นแดดอ่อนๆนะครับ ขึ้นมาเหนื่อยมากนะครับ ก็จุดชมวิว 360 องศานี้นะครับ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในจุดนี้ก็เป็นการวัดใจ ให้ทุกท่านนะครับ ได้ลองมา สัมผัสความเหนื่อย ดูนะครับ โอเคครับ ก็สำเร็จครับขึ้นมาดูจุดชมวิวณแห่งนี้นะครับ จากจุดด้านบนนี้นะครับ ก็จะเห็นชายหาดที่เรา ไว้เล่นน้ำ ของเกาะห้องนะครับ ก็ตลอดทอดยาวไปถึง ท่าเรือที่เราขึ้นมานะครับ ก็ เป็นจุดที่สูงเลยทีเดียว แล้วก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะในการขึ้นมานะครับ ก็สรุปนิดนึงแล้วกันนะครับว่าการที่เราขึ้นไปดู จุดชมวิวเกาะห้อง360 องศา นะครับ ก็ ค่อนข้างเหนื่อยช่วงแรกนะครับ ก็จะมีร่มนะครับ บันไดขึ้นบันไดเหล็กไฟเนี่ยก็จะมีร่มอยู่ แต่ช่วงท้ายๆเนี่ย เนื่องจากมันใกล้ถึงจุด สูงสุดแล้วนะมันจะไม่มีร่มแล้วก็แดดค่อนข้างจะร้อนมากนะครับ ก็ ใคร จะขึ้นก็แนะนำช่วงเช้าๆหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆจะดีกว่านะครับ ผมไปช่วงเที่ยงเนี่ยแดดร้อนมากเลยนะครับ หลังจากขึ้นเขาไปมาแล้วนะครับ ร้อนๆก็เดี๋ยวจะ ไปดำน้ำดูปะการังด้านล่างนะครับ ทางชายหาดด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปชมปะการัง แล้วก็เดี๋ยวบ่าย 2:10 นาทีเจ้าหน้าที่ก็ให้ไปเตรียมตัวขึ้นเรือกลับไปที่ท่าเรือของ PP ทัวร์นะครับ ก็เดี๋ยวขอไปเล่นน้ำก่อนนะครับ